สวัสดีครับท่านผู้ชม
น้องชื่อ
ชื่อ อาจจะปีฮันเร่
ชื่อเล่น
ชื่อน้องเดม
อายุ
อายุ10 ขวบ
อายุ3 ขวบครับ
อายุนะ3 ขวบ เอานิทานกันเถอะ Let's go
<laughs>
สิงโตกับเสือโคร่ง วันหนึ่งใจเรือดูแรงสิงโตและเสือโคร่งกำลังทะเลาะกันอยู่ที่หน้าห้องน้ำแห่งหนึ่งวัดทางเขาอ่างน้ำกลางน้ำน้อยนิดที่เหลืออยู่ในหนองน้ำนั้นโดนกันเลยกันว่าถ้าพบหนองน้ำนี่ก็หนองน้ำทั้งหมดน้ำทั้งหมดต้องเป็นของข้าเสือโคร่งไม่เห็นตัวขอบกับใบว่าที่จริงแล้วพระต่างหากมาทบหลังน้ำนี้ก่อนดังนั้น น้ำทั้งหมด ต้องเป็นของข้าถ้าตกลงกันไม่ได้ทั้งสิงโตกับเสือโคร่งเริ่มทำการต่อสู้รุนแรงขึ้นโดย
คือ โอ้
ไปก็ต้องได้ ให้เราหน้าอกเรามาต่อสู้กันตุ่มบดแดงในขณะนั้นเองแมลงกลุ่มหนึ่งเป็นมนเพียนอยู่เหนือหนองน้ำนั้น
สิงโตจึงเอ่ยกับเสือโคร่งว่า
เรือเขาว่า
โอ้
ถ้าว่าควักเราแมลงน้ำกันกินดีกว่า
อา
ถ้าไม่อยากอยู่กับเจ้าให้ได้ไป ไปแล้วกลายเป็นอาหารของผู้และที่พี่ร้อยนั้นที่การเรื่องนี้ในรู้ว่างานวันนี้มันมาต่อกันเป็นผลทางแก้ปัญหาที่ดีที่
นั้น
ที่ดีที่ถูกจบแล้วอย่างเรื่องมา